สั่งผมเป็นคนเซ็นผมเป็นคนสั่งผมรับผิดชอบ วันที่ท่านนายกอภิสิทธิ์เสนอ แนวทางปรองดองเมื่อวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อต้องการให้บ้านเมืองกลับคืนสู่ความสงบ กลุ่มผู้ชุมนุมแกนนำต่อรองยื่นเป็นเงื่อนไขเพราะเจตนาจริงคือไม่รับแผนปรองดอง แต่บอกว่าผมจะต้องเข้าสู่การกระบวนการยุติธรรม ยอมรับข้อกล่าวหาเป็นผู้ต้องหา ผมก็ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ฝ่ายเขากล่าวหา
ประเด็นต่อมาครับท่านประธานที่เคารพ การไปมอบตัว ที่ดีเอสไอของนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้น นายสุเทพเข้าใจว่าคนในบ้านในเมืองนี้เขาไม่เรียนรู้กฎหมายกันหรืออย่างไร ความจริงเรื่องนี้ก็พูดกันในที่ประชุมหลายหนแต่ยังอุตส่าห์แสดงความโง่ออกมา เพราะว่าการไปมอบตัวนั้น นั่นคือหมายความว่า ไปรับทราบข้อกล่าวหา